Gadget of the Week สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
สวัสดีครับ ผมณภาพลวัฒนวงศ์นะครับ เป็นโปรดิวเซอร์จากรายการ Big Boom Box ครับ ก็โดยปกติแล้วผมจะเป็นคนที่ใช้กีฬาวิ่งเพื่อการออกกำลังกายอยู่เสมอๆนะครับ ก็ในแต่ละสัปดาห์ก็จะพยายามที่จะเหมือนหาเวลาว่างที่จะมาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่ว่าในเดือนหนึ่งอาจจะมีลงสนามสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยฮะถ้าเป็นพวกประเภทนาฬิกาที่เป็นพวก Sport Watch พวกนี้ส่วนตัวก็ใช้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นมัน support แค่ว่าจับในแง่ของความเร็ว มีฟังก์ชันเป็นพวก จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ยฮะ ฟังก์ชันมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็เหมือนเป็นนาฬิกา Sport Watch ที่แบบฟังก์ชันง่ายๆสำหรับสำหรับคนที่ใช้งานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า First impression สำหรับเจ้า Garmin Fenix สาม นะครับที่เห็นตอนแรกเราจะรู้สึกว่าโหนี่มัน นี่มันนาฬิกาสำหรับ ใช้แบบเป็นเป็น multi เอ่อเป็น sport watch เลยหรือเปล่า เพราะเรารู้สึกว่ามันมันมันค่อนข้างใหญ่มากนะครับเมื่อเมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับนาฬิกาที่เป็น sport watch ในรูปแบบอื่นๆอะไรเงี้ยฮะเรารู้สึกว่าอันแรกคือมันใหญ่แน่ๆล่ะแล้วก็ถ้าเรายังไม่ได้สัมผัสมันเราจะคิดไปเองว่าเฮ้ยมันต้องหนักแน่ๆแล้วมันจะต้องเถอะทะมากๆในเวลาที่เราใช้งานจริงๆอันนี้คือคือคือแว็บแรกที่ได้เห็นนะฮะ ตัวฟังก์ชันของเจ้า Garmin ตัวนี้ครับมันมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า ไอ คิว ซึ่ง ไอ คิว มันสามารถที่จะ โทษครับผู้ใช้เนี่ยต้องไปโหลดแอปพลิเคชันของ Garmin มาทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android ครับเพื่อมาใช้ร่วมกับตัวนี้ ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ จากนาฬิกาที่เป็น Sport Watch ธรรมดาให้กลายเป็นกึ่งกึ่ง Smart Watch ได้นะครับ การควบคุมเพลง โดยระบบผ่านบลูทูธผ่านจากมือถือตัวนี้เลย อันที่หนึ่งเราสามารถดู calendar ได้ เราสามารถอัปเดตสภาวะอากาศได้จากในมือถือจากในโทษฮะจากในนาฬิกาตัวนี้ครับ ซึ่งในแง่ของการใช้งานผู้ใช้ผมถือว่าฟังก์ชันนี้ค่อนข้างค่อนข้างดีแล้วก็น่าสนใจมากสำหรับการการอัปเกรดให้ให้นาฬิกา Sport Watch ของเรากลายเป็นกึ่งๆที่จะเป็น Smart Watch ได้ ซึ่งถือว่าถือว่าดีฮะในแง่ของการใช้งานก็ถือว่าใช้งานง่ายครับ ผมเอา Garmin ตัวนี้ไปลองวิ่งดูนะครับ ก็ทั้งหมด หนึ่ง สัปดาห์ด้วยกันที่เราที่ผมไป test มานะครับ ก็ ข้อดีของมันเลยอันแรกครับ ต้องบอกกันว่าตัวตัว Garmin เนี่ยวัตถุประสงค์ของมันคือมันเป็นมันเป็นนาฬิกาที่เราเรียกว่าเป็นประเภท multi sport หมายความว่าอะไรครับหมายความว่านาฬิกาชนิดนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการใช้แค่กีฬาประเภทใดประเภทหนึ่ง เช่นวิ่งอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตัวมันมีฟังก์ชันที่รองรับการออกกำลังหลายรูปแบบวิ่งว่ายน้ำวิ่งนี่คือ indoor outdoor ก็ก็ cover นะครับ จักรยานก็ได้นะครับ ปีนเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ฟังก์ชันที่เขาให้มาค่อนข้างผมถือว่าทำได้ดี ในแง่ของของการตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะได้นาฬิกาสักเรือนหนึ่งเพื่อมา support กิจกรรมที่ตัวเองยังไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะมีหรือเปล่า หรือหรือเรากำลังโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้อยู่ ตัวนี้มันตอบได้ แน่นอนว่าความแม่นยำในแง่ของการจับ จี พี เอส ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของ Garmin ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในแง่ของการที่เราเปิดสัญญาณเพื่อเพื่อค้นหาสัญญาณ จี พี เอส แม้ในวันที่ในวันที่ฟ้าค่อนข้างครึ้ม แต่ว่า Garmin ตัวนี้ก็จับสัญญาณได้ค่อนข้างรวดเร็ว ซึ่งผมว่าอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ที่ถือว่าเป็นจุดที่แข็งมากๆสำหรับ Garmin เพราะว่าอย่างเทียบกับรุ่นที่เรามีเนี่ยถ้าวันไหนฟ้าปิดหรือฟ้าสลัวเนี่ยการจับสัญญาณจะเป็นไปได้ยาก คนที่ไม่ชอบความเทอะทะอาจจะรู้สึกมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าเมื่อเมื่อมาใช้เล่นกีฬาจริงๆ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะ ผมรู้สึกว่ามันน้ำหนักมันไม่ได้หนักมาก ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทัชสกรีน เพราะฉะนั้นในแง่ของการใช้งานบางทีแล้วผู้ใช้บางทีอาจจะต้องอาศัยความคุ้นเคยกับตัวนาฬิกาค่อนข้างมาก เพราะว่าปุ่มกดหลักๆในเห็นมี ห้า ปุ่มแล้วฮะการใช้งานในฟังก์ชันบาง